ดูเหมือนปาร์ตี้สนุกมากเลย เบลและออโรรา ว่าไงสโนไวท์ ห้องเนี้ยรกสุดๆไปเลย แล้วพวกเธอล่ะสาวๆ จะไม่ทำความสะอาดบ้านแบบสโนไวท์บ้างหรอ หุ่นยนต์ เธอจะใช้เจ้านี่ทำความสะอาดงั้นหรอ นั่นดูโกงนะ โอ้ สะอาดและเรียบร้อยจัง โอ้โอ หยุดมันเดี๋ยวนี้เลย เร็ว มันกำลังจะระเบิด ว้าว สโนไวท์เงาวับเลย หุ่นยนต์เป็นอะไรไปน่ะ ไอเดียเจ๋ง แค่เพิ่มน้ำมันหล่อลื่นสักหน่อย ใครก็ได้หยุดมันที โอ้ไม่นะ นี่มันแย่ยิ่งกว่าเดิมอีกอะ หวัดดีสโนไวท์เธอทำความสะอาดเสร็จหรือยัง เยี่ยม ตอนนี้เธอก็ได้เวลาพักแล้ว ออโรรากับเบลอยู่ไหนนะ ถ้าเธออยากให้งานออกมาเรียบร้อยแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้ว ไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคนวิ่ง อันนี้คือขนมสำหรับกรุ๊ปกรุ๊ปใช่ไหมเจ้าหญิงเงือกน้อย ตู้ปลาของเขาต้องอยู่บนโต๊ะนั่นไม่ใช่หรอ โอ้ไม่โรบินเอากรุ๊ปกรุ๊ปไปแล้ว เธอต้องช่วยเขานะ ภารกิจช่วยกรุ๊ปกรุ๊ปเริ่มต้นขึ้นแล้ว เธอต้องแนบเนียนกว่านี้นะ เหมือนสายลับเลย เจ๋ง ระวังเจ้าหญิงเงือกน้อย เร็วเข้า ตอนนี้เขาไปแล้ว เธอต้องลองวิธีอื่นแล้วล่ะ โดดเลยกลุกกลุก ไม่ เขาเป็นของเจ้าหญิงเงือกน้อยนะ นั่นคือปลาน้อยของเธอเหรอ โรบิน โอ้โรบินแค่อยากจะให้เขามีเพื่อนเท่านั้นเอง น่ารักจัง เตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนเหรอ บีส นั่นมันแมงมุมนี่ ดูเหมือนราพันเซลจะแกล้งหลอกเธอในวันฮาโลวีนนะ นั่นเสียงอะไรน่ะ อลิส มันคือเสียงราพันเซลกับไมค์ของเธอ
Hmm. Mm.
หนังสยองขวัญเหรอ น่าสนุกจัง ไม่ต้องกลัวไป ก็แค่ราพันเซลแต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าคนชอบแกล้งจะโดนแกล้งกลับแล้วล่ะ สวัสดีตอนเช้าหนูน้อยหมวกแดง ว้าว ของที่เธอสั่งมาแล้วอลิส เจอกันหนูน้อย เร็วอลิส เปิดดูเลย ได้เวลาแกล้งคนแล้ว เย้อลิส มีคนกำลังมา ว้าว เป็นแอปเปิลที่ดูน่าอร่อยมากๆ สโนไวท์ แต่บางทีก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคุกกี้สักชิ้น เธอต้องตกหลุมพรางแน่ๆ ไม่ แข็งใจไว้ ก็แค่คุกกี้ชิ้นเล็กๆนะสโนไวท์กลัวสุดๆไปเลย เร็ว มีคนกำลังมาอีกแล้ว เจ้าชายนี่เอง ว้าว คุกกี้ ต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูก่อน เจ้าชายผู้น่าสงสาร เขาเกือบกินแมงมุมเข้าไปแล้ว ดูเหมือนมีคนกำลังมาอีกแล้วนะ ฉันว่าต้องเป็นซินเดอเรลล่าแน่ๆ กินขนมเพิ่มพลัง เธอวิ่งเร็วเลยดูสิ โอ้ นั่นแมงมุมของจริง มีคนกำลัง in love โอ้โอ้ นี่มันไม่ใช่แมงมุมของเธอ อลิส วันนี้ช่างเหมาะกับการไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆจริงๆ ลูกบอลนี้มาจากไหนกันนะ เราน่าจะเอามาเล่นด้วยกันนะ ให้ราพันเซลเล่นด้วยสิ ดูสิเขาเอาไปเล่นคนเดียวเลยอะ ราพันเซลเธอวางแผนอะไรอยู่ ร้ายกาจ เดี๋ยวนะโรบิน นั่นไม่ใช่ลูกบอลชายหาด อ้าว นั่นต้องเจ็บมากๆแน่ ในที่สุดก็ได้เล่นแล้ว โอ้ไม่ ราพันเซลกลัวแมงมุมสุดๆไปเลยอะ ทุกคนอย่าตีกันเพื่อแย่งลูกบอลนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เธอกำลังมองหาอะไรอยู่หรอ เธอเจอลูกบอลแล้ว มันเป็นลูกบอลของเจ้าหญิงเงือกน้อยมาตั้งแต่ต้น ทุกคนมาเล่นด้วยกันดีมา เล่นกับเพื่อนสนุกกว่ากันเยอะเลย สุขสันต์วันเกิดราชินีหิมะ เค้กดูน่ากินมาก อธิษฐานเลย ทำไมเทียนเป่าไม่ดับนะ เข้าใจแล้ว นี่มันเทียนวิเศษ เธอซนจริงๆเลยนะอลิส น่าจะได้แล้วนะแบบเนี้ย มันเบาไปราชินีหิมะ ขอแรงๆ นั่นมันมากไปแล้ว โอ้ไม่นะ เค้กจะหล่นลงบนพื้น เก่งมากอลิส ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ โอ้ย ต้องดูดฝุ่นแล้วล่ะ ราชินีหิมะ เธอคิดว่านี่เป็นไอเดียที่ดีจริงๆหรอ เธอเคยทำมาแล้ว ฮ่าเรียบร้อย ราชินีหิมะ เย้ มันได้ผล อาจจะได้ผลมากเกินไปหน่อยอะ <laughs> แค่นี้ก็เรียบร้อยราชินีหิมะ เก็บ Pop It ไว้ในที่ที่ปลอดภัย เฮ้ย เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะวูฟ โอ้ไม่ เขาพยายามที่จะขโมย Pop It ของราชินีหิมะ ราชินีหิมะวางกับดักทุกอย่างไว้เต็มเลย โอ้โอเขาเจอห้องนอนของราชินีหิมะแล้วอะ โชคยังดีที่ Pop It ถูกป้องกันไว้ด้วยเขาวงกตเลเซอร์ โอ้ไม่ เขาจะขโมยมันแล้ว ไอศกรีมน่าอร่อยจัง ฉันคิดว่าเธอพอได้แล้วล่ะ ดูเหมือนจะมีคนหิวแฮะ ว้าว มีไอศกรีมเพียบเลย ระวังนะบีส ถ้าเธอกินมากเกินไปก็จะปวดท้องเอานะ พวกเขากำลังฉลองวันเกิดของราชินีหิมะ โอ้ไม่ เขากำลังกินไอศครีมทั้งหมดเลยอะ บีสผู้น่าสงสาร ไอศครีมผู้นั้นทำให้เขาไม่สบาย อย่างน้อยราชินีหิมะก็ทำซุปมาให้เขานะ สุขสันต์วันเกิดอลิส อธิษฐานสิ เดี๋ยวก่อน บีสกับรับพันเซลอยากเล่นเพลงให้เธอ เป็นการเริ่มต้นปาร์ตี้ที่ ตอนนี้ก็เป่าเค้กได้แล้ว ว้าว ของขวัญใหญ่มากเลยบีส ยังมีอีกงั้นเหรอ ในที่สุด ฉันคิดว่าของขวัญของเธอเพิ่งจะกระโดดหนีไปนะอลิส เย้ ได้เวลาเพ้นหน้าแล้ว เธอดูตลกมากเลยอะอลิส พิญญาต้าเหรอ น่าสนุกจัง ลูกโป่งวันเกิด เจ๋งอะ โอ้โอ เละเทะไปหมดเลยอะ เดี๋ยวก่อน เธอมองดูอะไรอยู่อะอลิส เย้ เค้กของเธอยังไม่เป็นไร มันคือเทียนวิเศษ มันไม่ยอมดับอะ